ไฮทุกคนวันนี้จะพาไปปั่นจักรยานเล่นในมอ Yuntech ค่ะ พอเข้ามาในมอจะมีแยกซ้ายกับแยกขวาค่ะ และเดี๋ยวก็จะพาไปทางนู้นกันก่อนค่ะ คืออันนี้มาทางคณะฟ้าเอง พอปั่นมาสักพักก็จะเจอคณะที่เราเรียนอยู่จ้า ก็จะเป็นโซนของบริหารธุรกิจการจัดการค่ะ จะมีประมาณสี่ตึกด้วยกันค่ะ อันนี้ที่เราเหยียบอยู่เป็นตึก เอ บรรยากาศก็จะชิลๆสบายๆค่ะ ส่วนตึกนี้ก็จะเป็นตึกที่เราเรียนหลายๆวิชาค่ะ ก็มีห้องแลบอยู่ในนั้นด้วย นอกจากห้องแลบแล้วก็จะมีโซนนี้ค่ะที่ไว้อ่านหนังสือหรือว่ามาติวหนังสือกับเพื่อนค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างๆคณะค่ะ ถ้าโชคดีหน่อยก็จะเจอแมวมาวิ่งเล่น อ่ะแล้วก็ไปต่อกันเลยทางมอเรานะ จะมีถนนตัดผ่านกลางมอเลย ก็เลยต้องมีไฟเขียวไฟแดง พอข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ก็จะมีพวกคณะดีไซน์ คณะมนุษย์ แล้วก็มีพวกหอ มี โอ ไอ เอ อยู่ นี่ถ้าเบื่อๆก็มาแวะยืนชมบัวกันได้ ด้านหลังตรงนู้นเราก็มีคาเฟ่ พอปั่นต่อมาหน่อยก็จะมีสะพานค่ะ สะพานตรงนี้สวยมาก ก็จะเป็นเหมือนที่กั้นน้ำเล็กๆตรงนี้ค่ะ บรรยากาศดี ส่วนใกล้ๆกันตึกนี้ก็จะเป็นหอสำหรับปอโทกับปอเอกค่ะ ส่วนปอตรีก็จะเป็นตึกเล็กๆข้างๆกันฝั่งนู้นค่ะ มาถ่ายเวลาที่รถขยะมาพอดีค่ะ ก็จะเห็นคนเอาขยะมาทิ้งกัน พอปั่นต่อไปหน่อยฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวก็จะเจอ โอ ไอ เอ ค่ะ พวกนักศึกษาต่างชาติก็จะมา โอ ไอ เอ กันค่อนข้างบ่อย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องปรึกษาหรือมีปัญหาอะไรหรือทำเอกสารอะไรก็จะมาติดต่อที่ โอ ไอ เอ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีพวกสนามเทนนิส แล้วก็เราก็ข้ามสะพานเมื่อกี้ที่เราข้ามฝั่งนู้นไปอีกทีหนึ่ง พอต่อมาก็จะเป็นสนามบาส สนามวอลเลย์ค่ะ อันนี้เป็นจุดระหว่างสนามวอลเลย์ซ้ายมือกับสนามวิ่ง มอเราค่อนข้างจะมีพื้นที่เยอะค่ะ ดังนั้นตอนเย็นๆก็ไม่แปลกใจเลยที่จะมีคนมาจูงน้องหมามาเดินเล่นหรือว่ามาเดินออกกำลังกายในมอ อันนี้เป็นฝั่งของคณะทางวิศวะค่ะ อ่ะพอดูในมอเสร็จแล้วอาจจะได้ถ่ายไม่ครบนะ ก็อันนี้มาต่อกันที่ข้างๆมอ ตรงนี้คือภูมิใจนำเสนอมากเพราะว่าโซนเนี้ยมันจะมีร้านเยอะแยะเลยพวก เช่นร้านถ่ายเอกสารร้านชานมร้านอาหารต่างๆค่ะ และถ้าใครจะอยู่หอนอกก็แนะนำให้พักโซนนี้เลยค่ะ เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ไปมอง่าย พอมาถึงสามแยกนี้เราก็จะมี Family Mart มีเซเว่น มีร้านขนมเล็กๆ แล้วก็มีพวกน้ำปั่น มีร้านเบียร์เล็กๆค่ะ ส่วนอันนี้เป็นร้านขายทุกอย่างค่ะ ก็วันนี้มีเท่านี้แหละ บาย